แบ่งทีมยิงปืนเลเซอร์ ทีมแรกป๊าป๊าพอเอมี่ ทีมที่สองเราคิวอันดา
เนี่ยทีมหนูอะเจ๋งสุดใคร พอเอ้ยไอคิวเหรอ ทีมเราน่ากลัวสุดคนนี้เว้ย ทำไมครับ เอมมี่
ป๊าป๊าทีมสีแดงเราทีมสีม่วง ถ่ายรูปก่อนแข่ง ทีมสีม่วงลุย แต่ทีมสีแดงเนี่ยเล่นหลอยหลังเรานะเนี่ย
เราไม่เข้าก็ไม่โดนยิงไง เราไม่เข้าเราก็ไม่โดนยิง ไป เนอะ
แม่เราเก็บบรรยากาศจากกล้องวงจรปิดเอาไว้ วิ่งกันขวักไขว่อยู่ด้านใน ส่วนมากเราจะวิ่งนะเนี่ย เราไม่ยอมแพ้หรอก ตอนนี้ทีมสีม่วงทีมเรานำแต่แป๊บเดียวทีมสีแดงก็นำแล้ว ไม่ได้การทีมเราต้องสู้แล้ว แล้วผลก็ออกมาแล้วว่าทีมสีม่วงชนะ คนที่แพ้ก็ต้องเต้น อายและดูออก